มารถด้านใดนะครับ สิ่งเหล่านี้ที่ท่านจะได้ แล้วก็ได้สุดท้ายครับท่านได้ใจของทุกคนนะครับ ตรงนี้สี่ได้นะครับ วันนี้ครับผมเองดีใจที่ได้มาพบปะพวกท่านนะครับ แล้วก็ขออนุญาตว่า ฝากไว้นะครับ ถ้าเรามีอะไรที่ช่วยกันได้ ผมเองแม้กระทั่ง ขณะนี้นะครับ ไม่มีตำแหน่งทางด้านการเมืองแล้ว แต่อะไรที่พวกเราคิดว่า ผมยังพอมีประโยชน์ต่อพวกท่านและสังคมนะครับ ก็แจ้งเหตุมาแจ้งบอกมานะครับ บอกได้ที่ศูนย์ผมเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้หนีไปไหน ผมเกิดที่อรัญโตที่อรัญ อยู่ที่อรัญทำมาหากินที่อรัญแล้วก็ขอตายที่อรัญเนี่ยครับไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่แน่ๆนะครับ ก็วันนี้ครับก็ขอให้ท่านทุกท่านนะครับ รู้ว่าจะแข่งต่อกันอีกครับ ในการออกกำลังกายก็เอาพอเหมาะพอควร ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าให้เกิดการบาดเจ็บ ขอให้โชคดีครับ